สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับชุด Mobile Cleaning ครับชุดรถเข็นทำความสะอาดสระว่ายน้ำที่รับประกันยาวนานสูงสุดถึง 2 ปีครับ ในชุดนี้เป็น Pentair ครับ ทั้งชุดเลยนะครับทั้งปั๊มทั้งกรองถังกรองเป็นนะครับ cartridge filter เป็น cartridge filter ที่ สามารถกรองน้ำใสได้กว่ายี่ห้ออื่นถึง 15 เท่าครับการใช้งานง่ายๆครับตัวนี้ ไม่ต้อง backwash ครับแค่ถอดไส้กรองออกมาล้างเท่านั้นเองครับทุกครั้งที่ดูดตะกอนเสร็จตัวนี้ max flow rate ประมาณ 17 คิวต่อชั่วโมงนะครับตัวปั๊มที่ใช้ในชุดนี้ครับเป็น Pentair Swimmy ครับ1แรงม้า ซึ่งสามารถรับประกันได้ยาวนานถึง 2 ปีเต็มครับ flow rate ดีเสียงเงียบครับเรียกน้ำได้เร็วมากครับ ในชุดนี้ครับมาพร้อมกับสายดูดครับ7 เมตรล้อดูดตะกอน14 นิ้วครับ กระชอนตักขยะ ด้ามอลูมิเนียมครับ ชุดสายไฟพร้อมปลั๊กเสียบนะครับยาว 10 เมตรมาพร้อมกับนะครับกล่องเบรกเกอร์ครับ ซึ่งเป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับทั้งหมดรวมอยู่ในรถเข็นสแตนเลสครับรับกัน 2 ปีเต็มครับสำหรับปั๊มและก็ถังกรองนะครับส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นๆสายดูดกระชอนนะครับ ล้อดูดนะครับรับประกัน 1 ปีครับ ถังกรองรุ่นนี้ครับ PLM 100 Made in USA นะครับส่วนปั๊มตัวนี้ครับ Pentair เหมือนกันแต่ Made in Italy ครับ Made in Italy 100% ครับชุดนี้จึงเป็นชุดรถเข็นนะครับทำความสะอาดสระว่ายน้ำหรือที่เราเรียกว่า Mobile Cleaning นะครับที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ ฝากติดตามราคานะครับ ใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับหรือเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ในเว็บไซต์สระว่ายน้ำที่ ครบวงจรมากที่สุดครับ www.winwinpoolshop.com ครับวันนี้ผมวิชาต้องจากลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ